สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ
รอฟังข่าวใหญ่ อาจารย์โอเล่ย้ำดวงโลกอย่างน่ากลัว ทุกอย่างจะรุนแรงขึ้น การเมืองโลกระเบิด อาจารย์โอเล่นักพยากรณ์ที่ได้รับความสนใจในโลกออนไลน์ โดยเฉพาะบน TikTok Facebook และ YouTube จากการทำนายดวงที่เข้มข้น ออกแนวแซ่บเผ็ดร้อนจนกลายเป็นไวรัล ล่าสุดได้ไปออกรายการทางช่อง YouTube คุยเล่นเน้นจริง ทางช่องก๊อฟเบญจพลทีวี พูดถึงสถานการณ์ต่างๆของโลก ทั้งภัยธรรมชาติและการเมืองโลก สถานการณ์การเมืองไทย อาจารย์โอเล่กล่าวถึงสถานการณ์ ในประเทศไทยว่ามีความร้อนแรงที่มีความคาดการณ์ว่าจะมีข่าวใหญ่เกิดขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคม กันยายน ตุลาคม ธันวาคม มกราคม และกุมภาพันธ์ของปีหน้า ด้านของสถานการณ์โลก เตือนให้จับตาดูในเรื่องของน้ำและวงแหวนแห่งไฟ ซึ่งอาจจะนำไปสู่เหตุการณ์ที่น่ากลัว และมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดสึนามิในช่วงเดือนสิงหาคม นอกจากนี้ยังเตือนให้ระวังภัยพิบัติและโรคภัยต่างๆ และเน้นย้ำถึงความสำคัญของการมีสติในการใช้ชีวิต ภัยพิบัติของโลกและภัยธรรมชาติ แผ่นดินไหว อาจารย์โอเล่เคยทักเรื่องของแผ่นดินไหวไว้ก่อนหน้านี้ แล้วว่าจะเกิดหลังช่วงสงกรานต์ ซึ่งก็เกิดขึ้นจริง ภัยทางน้ำ ให้จับตาดูเกี่ยวกับเรื่องของน้ำ ซึ่งมีโอกาสเกิดขึ้นได้ สึนามิ ในช่วงเดือนสิงหาคม มีความกังวลในเรื่องของสึนามิ ภัยพิบัติอื่นๆ และโรคระบาด จะมีเรื่องของโรคระบาด และในช่วงของครึ่งปีหลังจะมีภัยพิบัติเพิ่มขึ้น อาจารย์โอเล่เน้นย้ำให้ศึกษาในเรื่องของโรคภัยและภัยพิบัติต่างๆไว้ การเมืองโลกและหายนะที่ต้องเจอ สถานการณ์โลกโดยรวม อาจารย์โอเล่เตือนให้จับตาดูเกี่ยวกับเรื่องของน้ำและวงแหวนแห่งไฟ ซึ่งอาจจะนำไปสู่เหตุการณ์ที่น่ากลัว แนะนำให้จับตาติดตามข่าวใหญ่ จะมีข่าวใหญ่เกิดขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคม ถึงกุมภาพันธ์ปีหน้า ผ่าดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โหรการเมืองคนดังซินแส ดอกเตอร์ภานุวัฒน์ชี้ พื้นดวงอนุทิน ดวงพลิกชะตาประเทศ ชัยเกษม ดื้อเงียบทักษิณคุมไม่อยู่ การเมืองไทยกำลังร้อนแรง แถมบ้านเมืองนั้นก็วุ่นวาย หันหน้าไปพึ่งใครก็ไม่ได้ โหรการเมืองคนดัง ซินแส ดอกเตอร์ภานุวัฒน์ พันวิชาติกุล มาผ่าดวงนักการเมืองดัง วิเคราะห์ใครจะมีดวงนั่งนายกรัฐมนตรี คนที่ สามสิบสอง พร้อมกับดูโงเห้ง ใครราศีจับ มีโอกาสพลิกชะตาดวงเมืองประเทศไทย ดูโงเห้งของคุณชัยเกษมมีโอกาสจะได้เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีไหม เป็นคนตาเล็กมีความระวังเกิดปีชวดเดือนวอกและวันมะแมชวดเป็นคนฉลาดรู้จักหลบหลีกไม่ปะทะและมีวอกฉลาดรู้จักแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี มีหลากอารมณ์ ส่วนวันแพะเป็นวันแพะรับบาปต้องแบกภาระคนและเป็นคนดื้อเงียบฉะนั้นคนนี้ถ้าจะให้ทักษิณ ขอบอกว่าคุมไม่อยู่นะ บอกทักษิณไว้ก่อนเลยถ้าจะขึ้นมาเป็นตัวแทน เคยพูดและบอกที่ไหนไว้ก่อนหน้านี้หรือยัง ไม่เคยพูดตรงนี้จริงๆเขาเกิดปีชวดเป็นปีที่เกื้อหนุนทักษิณเพราะทักษิณเกิดปีฉลูแต่การที่คุม control คนนี้น่ะในมือไม่ใช่เรื่องง่ายๆอย่างเศรษฐาก็คุมไม่ง่ายถึงต้องปลดเลยไง เหมือนเศรษฐาที่อยากให้ทำอะไรบ้างอย่างแบบที่เขาต้องการแต่ไม่ทำเพราะเขาน่ะรู้ว่าเขาทำแล้วเขาต้องติดคุกก็เลยต้องให้อุ๊งอิ๊งมาทำและอุ๊งอิ๊งจะติดคุกแทนในอนาคต พื้นดวงคุณชัยเกษมมีโอกาสเป็นแคนดิเดตไหม ก็คิดว่าคงจะยากเรามองดูที่อาจารย์น่ะเคยพูดตอนจะตัดสิน อุ๊งอิ๊งตามหลักนิติศาสตร์รัฐศาสตร์อันนี้น่ะถ้าดูตามกระแสสังคมที่เป็นแบบปัจจุบันถ้าเอาคุณชัยเกษมมาน่ะก็ยังเหมือนเดิมในเรื่องของเศรษฐกิจก็ดีเรื่องปัญหาชายแดนเขมรตั้งแต่เศรษฐามาน่ะอุ๊งอิ๊งมาก็ยังแก้ปัญหาได้ไหม เปลี่ยนคนได้แต่ถ้าเป็นคุณชัยเกษมก็ยังไม่เปลี่ยนเกมการเมืองหรือคะ ท่านตอบว่าใช่ คำถามถัดมาและถ้าแคนดิเดตนายกคุณอนุทินมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ท่านอนุทินเกิดปีมะเมีย สิบสาม กันยา สองพันห้าร้อยเก้า อายุอยู่ใน ห้าสิบเก้า ย่าง หกสิบ อายุอยู่ในเคราะห์เพราะเป็นปีงูพันขาม้าพลวันพลเก แต่เดือนธันวาคมปีนี้พ้นเคราะห์แล้ว ถ้ามีเลือกตั้ง ในปีหน้าดวงท่านเด่นมากโงเห้งท่านน่ะคางสวยขึ้นมาปากกลางปากบนปากล่างและคางสวย แต่ปีนี้น่ะดวงยังวุ่นวายเพราะอยู่ในเคราะห์และในปีที่ไม่เกื้อหนุนเลยต้องวิ่งจนวุ่นวายแต่ดูแล้วน่าจะได้แต่ก็ยังมีอุปสรรคและปัญหา เดือนยังไม่มีปัญหาที่ชงหรือว่าอะไร เป็นเดือนลิงวานรอารวาส เดือนกันยาจุกจิก กระแนะกระแหน คุ้ยเขี่ยสารพัดอย่าง เดือนตุลาปืนไฟน่ะ ระวังจะมีปัญหากับบ้านเมือง รวมดวงบ้านเมืองไปหน่อยหนึ่ง ซึ่งคุณอนุทินขึ้นมาตอนนี้ อาจารย์กล้าพูดเลยว่า โงเห้งท่านดี เอาคนที่ดี ดีๆน่ะขึ้นมานะ บ้านเมืองมักจะไปได้ดี อาจารย์พูดว่า รัฐมนตรีทั้งหมดในรัฐบาลชุดนี้ ทั้งหมด สามสิบห้า คน ดวงตกไป ยี่สิบสาม คน ดวงดี สิบสอง คน มันถึงตกทั้งหมดไม่เห็นเหรอ โอกาสคิดเปอร์เซ็นต์เป็นยังไงบ้าง สำหรับท่านอนุทิน โอกาสตรงนี้ดวงดีที่สุด ฮุนเซนโดนหนัก หมอปลายออกมาเตือน ดวงผู้นำข้างบ้าน ระวังคนรอบตัว หมอปลายได้พูดถึงสถานการณ์ต่างๆ ในบริเวณชายแดน ทีวีพู Official โดยให้มีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆมากมาย หลังจากทำพิธีเสร็จก็ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าว โดยนักข่าวได้ถามหมอปลายถึงความคิดเห็นเกี่ยวกับดวงของผู้นำที่กำลังสู้รบกับไทยอยู่ โดยเธอนั้นได้ให้ความเห็นความเป็นห่วงและให้คำเตือนไว้ดังนี้ หมอปลายรู้สึกเป็นห่วงและสงสารผู้นำคนนี้มาก ผู้นำคนนี้อาจจะถูกหลอกได้ง่าย เพราะอาจจะไว้ใจคนอื่นมากเกินไป ซึ่งเป็นสิ่งที่อันตรายในฐานะผู้นำ แนะให้มีสติและฉุกคิดได้บ้าง นอกจากนี้หมอปลายยังพูดถึงเรื่องของการโดนสแกมเมอร์หลอก และกล่าวว่าไม่ควรจะมีการผลิตสื่อที่เป็นข่าวปลอมในประเทศไทย หมอปลายยังกล่าวถึงข่าวปลอม เกี่ยวกับความรักและชู้สาวของผู้นำคนนี้ และชี้แจงว่าข่าวเหล่านั้นเป็นข่าวปลอม โดยบางคนทำข่าวปลอมได้เก่งมาก ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำ แต่ก็ทำให้เธอนั้นคลายเครียดและนอนหลับได้เหมือนได้ผ่อนคลายจากข่าวที่รุนแรง